แต่มาอยู่ ที่ย้ายมาอยู่ที่พักสงฆ์ปัจจุบันก็คือ
ครับผม
เขามาสิบสี่ สิบสี่งวดแล้วก็สิบห้างวด
ครับ
ที่ผ่านมาทั้งบนทั้งล่างแต่งวดว่าหันเข้าสามตัว
เอ่องวดงวดที่แล้วสามตัว
สามตัวก็ได้เพิ่นก็ได้กันละญาติโยมเพิ่นได้กันทั้ง
ครับ
ครับผม
บนทั้งล่าง
ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel ด้วยนะครับผมไปกันเลยครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโรจ Channel นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมผมเดินทางมาที่นะครับผมครับวันนี้นะครับผมเรามาตามแนวทางนะครับผมให้กับ เอฟ ซี นะครับผมผมได้ยินข่าวว่าที่นี่นะครับผม แม่นนะครับผมสำหรับพระอาจารย์โชคดีนะครับผมสิบสี่งวดซ้อนนะครับท่านผู้ชมครับยังไงงวดนี้ประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมวันนี้เราเดินทางมาถึงสถานที่ตรงนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผมเราจะมาตามแนวทางงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับท่านผู้ชมครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมวันนี้นะครับฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอารถด้วยกันแล้วกันนะครับผมภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมรายงานโดยได้ชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับผมวันนี้ ทั้งอากาศก็ร้อนนิดนึงนะครับผมแล้วก็มีฝนด้วยนะครับอ่ะยังไงฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปตามแนวทางด้วยกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปด้วยกันเลยครับ โอ้นะครับผมท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม ภาพเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมสวัสดีทั้งห้าท่านเลยนะครับผมทั้งที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชม วันนี้กับ พระอาจารย์ นะครับผมโชคดีนะครับ อ่าผมเดี๋ยวผม ไป
สามารถที่ผู้รู้รู้เรื่องสามารถไปไกล มาช่วย
นะ
แม่ถอยออกมาอีกอะไรในบ้านกันครับ
อันนั้นพ่อเฮ็ดแล้วเขาจังไปถ่ายเอาในน้ำมนต์เนาะ
ครับ แม่ตั้งกล้องที่เดียวไว้เด้อ
จ้ะ
จะขยับกล้องอยู่ กล้องบอกเลย ต้องบอกจากทางกล้อง
ผมขอตั้งขาดีกว่าเอาขอตั้งขาพี่สมุทร
ครับ ผมก็ว่าเดี๋ยวเบิ่งก่อนนะเอาเลย
เดี๋ยวมุมในบ่
มุมนี้อันมุมมุมนี่ครับ
เดี๋ยวผมขอมุมในกัน
แต่พระอาจารย์ บอกที่มาที่ไป ที่มาของเลข ถูกมาจากหมวดตั้งแต่มันกดมันมี จังหวัดที่แล้วนะครับป่าสูง
อืม ถามก่อนเนาะ
ครับ
อันนี้เปิดไว้แล้วบ่เนี่ย
ครับผม
นั่งนั่งครับ
ยังครับยังพันของครับ
ถ้าพระอาจารย์พร้อมกันทุกคนก็สิเริ่ม
อืม อืม พร้อมกันยังก็ถามว่า
ครับผมครับ
ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์
นมัสการครับผม
อ่าเจริญพรเจริญพร
โอ้มางวดแรกได้ยินข่าวข้าวว่า
ครับผม
แนวทางนี่สิบสี่งวดผ่านมา
ครับ ครับ
อ่าสิบสี่งวดผ่านมา
สิบสี่งวด
โอ้ต่างคนต่างมากับผิดทางแน่
ครับ
ก็ใส่เวลาเดินทางมาแบบงงๆเศร้าๆเนาะ
อืมครับผม
ครับผม
ครับผมหนึ่งร้อยกว่ากิโล
เออมี ร้อยกว่ากิโล
ครับผม
อืมครับก็โดยด้วยความ
ครับแต่ยินข่าวว่าอาจารย์ถูกให้เลขให้เบอร์แม่นแห้ง
ครับผม
อืม
ถือมา ทั้งหมดสิบสามปีแล้ว
หืม
อืม
บ่แม่นบ่แม่น
แม่นบ่อาจารย์ ตั้งแต่น้อย
ก็
อื
จนลากยาว
ปีหกสาม
ตั้งแต่ปีหกสาม
สี่ปีห้าปีแล้วเนาะ
ห้าปี
ครับผม
อ๋อ
แต่มาอยู่
อ๋อ
ที่ย้ายมาอยู่ที่พักสงฆ์ปัจจุบันก็คือ
ครับ
ครับผม
เขามาสิบสี่ สิบสี่งวดแล้วก็สิบห้างวด
อ๋อ ครับ
ที่ผ่านมานี่
ติดต่อกันเลยบ่ครับ
อืมสิบสี่งวด
ก็มีเว้นแน่อยู่
ครับ
อืม
บางงวดก็ได้บนได้ล่าง
อืม
อืม
ทั้งบนทั้งล่างแต่งวดว่าหันเข้าสามตัว
อ่างวดงวดที่แล้วสามตัว
ล่าสุด สามตัว
ครับ
อ้าวเขาสามตัวเลยนะครับผม
ตรงๆว่าครับพระอาจารย์ดี
ก็ แนวทางก็คือมันเป็น เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
อื
อ่า
ม
ห่วยมันก็ตรง
ครับ
เขา
ปานนั้นแล้วพระอาจารย์
ตรงขักอยู่ครับ
ตรงเป๊ะเลยแหละครับ
อืม
ตรงแห้งอยู่ครับ
รัฐบาลออกหกเก้าศูนย์เนาะ
อืม ก็ได้เพิ่นก็ได้กันละญาติโยมเพิ่นได้กันทั้ง
ครับ
ครับผม
บนทั้งล่าง
คือทั้งบนทั้งล่างเลย
อืม
ผู้ยับขยับเป็นก็ได้สามตัวตรงก็มี
ครับ
ครับ
อ๋อครับ
ส่วนมากเอ่อเลขของพระอาจารย์นี่ที่ได้มาเป็นจังไหนเป็นเลขนิมิตฝันหรือว่าเป็นเลขสูตร
เดิมที่นี่อาตมาเลขแนวทางของเลขคือ นั่ง
อืม
นั่งสมาธิ
เหล็กนั่ง
นั่งสมาธิจากภพจากภูมิต้นโพธิ์ใหญ่ป่าช้าสถานที่ตัวอะไร
อ๋อ
อ๋อ
แห้งๆเขาก็ไปนั่ง
ครับผม
ที่นี่การเดินทางอ่ะนะ ลำบากในการเดินทางเพราะว่า
อ๋อครับ
ญาติโยมก็ อยากได้ต้องหวยกัน
อืม
บอกตรงแต่ว่ามีคนมาหับไป
อืม
อื
ครับ
ม
โดนสิมีคนมาหับไป
อืม
ครับผม
แต่เฮาเป็นพระเฮาก็ บางทีขับรถขับลาเฮาก็ลำบากเนาะ
ครับ
ครับ
อ่า
อืม
แล้วก็เลยกลายเป็นมาเฮ็ดอ่าขันน้ำมนต์ เรียกตาเทียนในขันน้ำมนต์
อืม ครับผม
อืมครับ
เอ่อขันน้ำมนต์ก็รู้สึกว่า นั่นแหละที่บอกให้ฟังอ่ะสิบสี่ สิบห้างวดผ่านมา
เลขขันน้ำมนต์สิบสี่
อืม
หางวด
สิบห้างวดแล้ว
นั่นแหละ
สี่สิบห้างวดซ้อนนะครับผม
งวดงวดที่แล้วก็ได้จากขันน้ำมนต์แม่นบ่ครับ
เมื่อที่แล้วก็จากขันน้ำมนต์
อืม
อืม
คนละไลค์คนละแชร์นะครับเอฟ
บางทีก็เฮ็ดขันน้ำมนต์แล้ว
ซี
ทั้งภพทั้งภูมิเพิ่นอยากให้เฮาอีกเพิ่นก็บอกเลขล่างนำสินะ
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
ยกตัวอย่างจังสี่สี่หกจังซี่เพิ่นก็บอกหนึ่งสี่
อืม
ครับผม
เก้าเก้าศูนย์เลขมันออกเก้าเก้าศูนย์ข้างล่างก็
อืม ครับ
เพราะไอ้สี่สี่หกนั่น มันออกสี่สี่
ครับ
ครับผม
สี่สี่ล่าง
อืม
อืม
ถ้าเป็นเก้าเก้าศูนย์ก็ออกหนึ่งสี่ล่าง
อืม
มันก็เลยให้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ ก็หมายความว่าพระอาจารย์นี่เฮ็ดน้ำตาเทียนแล้วก็เอาความ ฝันหรือว่านิมิตฝันมาประกอบนำแม่นบ่ครับ
ก็มี
มีส่วนเนาะ
มีส่วน
อืมครับผม
อืม ครับ
เพราะว่าบางทีมันก็อยากอยากปวดภายเฮาทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ครับ
อืม
เข้ามา
ก็พระอาจารย์นี่บ่ได้ออกช่อง YouTube มาโดนแล้วเนาะ
ช่อง YouTube ทางช่องเนี่ยช่องใหญ่เพิ่นก็บ่ค่อยได้ออกอากาศเพราะว่าอาตมาก็
อยู่
บ่ค่อยอยากออกปานใด
อื
ครับ
อืม
เพราะ
ม
ครับผม
ว่าเราเป็นพระเนาะ
ครับครับ
ครับผมแม่นครับ
อ่าแต่ว่าทางนี้ทางช่อง YouTube ทางภาคอีสานของเราก็อยากโปรดภัยเฮาในพี่แน่
ครับ
เออเพราะว่าคนบ้านเฮาเนาะ
ครับ
เออ ก็อยากบอกอยากให้เพิ่นรู้เพิ่นได้ พอได้พอได้มากได้พูดได้ประทูปนไปซั่นนะ
ครับ
อืมครับผม
หลักๆแล้วพระอาจารย์นี่มีวัตถุประสงค์ในการ ให้แนวทางแล้วก็มีสร้างอีหยังเนี่ยบ่
แนวทางอะเรื่องการสร้างนั่นเยอะแยะ ที่สร้างนะตอนนี้อยู่นะ
อืม ครับ
ที่สร้างมาก็หลายเพราะว่าสมควรหอระฆังแน่
ครับ
โรงครัวแน่แล้วก็มาเฮ็ดอ่าที่พักสงฆ์เจ้าของนี่แน่
ครับผม ครับ
ครับ
อืม
เอ่อถ้าการสร้างบ่มีสิ้นสุดโยม
ครับ
ครับผม
เรื่องการสร้างบ่หาแต่ว่าวัดหรือว่าที่พักของเฮา วัดใดวัดว่าอารามใดที่ขาดปัจจุปัจจัยเฮาก็ไปร่วมกับเพิ่นได้
ครับ
ครับ
บ่ว่าสิเป็นซุ้มประตูโขงโรงครัว กุฏิห้องน้ำต่างๆอาตมาก็เคยทำมาตลอด อ่าถ้ามีโชคมีลาภก็ เพิ่นก็ มาให้ไปซอย อ่า
แล้วการติดต่อพระอาจารย์นี่เอ่อเบอร์โทรเบอร์หยังพระอาจารย์สิปล่อยให้บ่หรือว่า
เบอร์โทรน่ะอาตมาบ่อยากให้ปล่อยเพราะว่า
อ๋อ
มันเคยมาแล้วบ่ได้รับแน่นอน
อ๋อ
อืม
ทีหนึ่งก็โทรมาทีสองก็โทรมาก็อดบ่ได้ก็รับคือเก่า
ไม่ ก็
อดบ่ได้
เอา
แต่ว่าคนทางต่างประเทศพุ่นล่ะวะ
ครับผม
เอาเป็นว่าถ้า จังไดก็ให้ติดต่อกับยูทูบเบอร์แต่ละช่องเนาะ
แม่น แม่นแต่ละช่อง ติดต่อทางทางช่องยูทูบเบอร์
ครับอืมก็
อืม
แล้วก็ได้ข่าวว่าถือยศเจ้ามือนี่ ยาก
เจ้ามือย่านแหละเนาะ
อืม
ไอ้นี่เว้าพื้นหลังนี่นานหรอไปครับ
เอ่อวังปี หกสี่
หกสี่
อืมหกสี่
แต่ว่าโดน
ก็บ่โดนเนาะ
บ่โดนเพราะอาตมามาอยู่นี่ก็ ใช้เวลาการสร้างอยู่นี่ก็ปีกว่าๆเนี่ย
อื
ครับ
อืม
ม
ปีกว่าๆจากศรัทธาญาติโยม
อืมอืมอืมก็ ถือว่า เป็นงวดแรก ที่พระอาจารย์เอิ้นยูทูบเบอร์มา
อ่า
เพื่อสิแบ่งปันแนวทางเนาะ
ครับผม
อ่าแม่น
อืม
นะครับอืมก็บ่มีไผฮู้เนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น มีผู้ใดฮู้
มันเป็นแนวทางเนาะ
อ่าเป็นแนวทาง
ครับมาแบ่งปันเบิ่งก็ถ้าจังไหนถ้ามันหมานหยังก็มีโครงการที่สร้างอยู่เนาะพระอาจารย์เนาะ
มีมีมี
นะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่พระอาจารย์ได้แนวทางเป็นจังไหนได้มาแบบใดครับ
อืม
ลักษณะการบอกหวยญาติโยมนี่
ครับผม
ถามว่าถ้าโยมมาถามปากต่อปากอาตมาตอบบ่ได้ เพราะมันเป็นเคล็ดลับ
อืม อ๋อ
สูตรหวยตัวนี้มันเป็นสูตรหวยที่อาตมาร่ำเรียนวิชาอาคมจาก โยมพ่อมา
ครับ
เป็นคาถาพระคาถาของ หลวงปู่สวง
อ๋อครับ
อืม
จากศรีสะเกษนั่นแหละเนาะ
ครับ
ครับ
พอเพิ่นก็ ร่ำเรียนวิชากับปู่สวงมาตั้งแต่สมัยเพิ่นเป็นหนุ่ม
ครับ
อืม
ที่อาตมาก็ได้สืบทอดวิชาของปู่มา
อืม
ก็มีปู่นั่นล่ะเพิ่นช่วยเหลืออาตมาถึงได้สร้าง
ครับ
เอ่อวัดวาอารามมาได้ถึงขนาดนี้
อ๋อ โหหลวงปู่สวง
ก็บารมีเพิ่นนั่นล่ะก็ขอเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
อืม
อืม
ที่มาที่ไป
เอ่อกราบนมัสการเรียนถามพระอาจารย์นะเห็นพญานาคนี่ที่ที่มาที่ไปจังไหนถึงได้สร้างพญานาค
พญานาคก็บ่แม่นคิดว่าสิสร้างสร้างนะโยม
ครับ
บารมีบ่ถึงก็สร้างบ่ได้สร้างบ่แล้ว
อืม
อืม
การลักษณะการสร้างพญานาคเนี่ยหลายวัดหลายว่าเพิ่นสร้างมาเทียบ สามสี่ ปีก็บ่แล้ว
ครับผม
ครับ
แต่อาตมาก็ว่ามันเป็นบุญเก่าของเฮา
อืม
อืม
ที่สะสมบุญมาพอมาในภพนี้ อาตมามาอยู่ที่พักสงฆ์ใหม่ๆบ่ทันมีศาลาปู่ดอกวะ
ครับ
นั่งสมาธิเพิ่นก็มาขึ้นเห็น
อืม
มันจะได้เห็นมันบอก
อยู่บริเวณนี้บ่ครับ
ครับ
แม่นองค์ดำเลยใส่ชุดต่างๆมาอาปากแดงครึ่งเลย
อืม
อาตมาหวยมาจากไหนเนาะก็เลยหลับตาก็หายไป
ครับ
หลับตาอยู่แต่เห็นเป็นยังขดอยู่
ครับ
ภาพยาวเลยเนี่ยแล้วยิ่งสา
อืม ครับ
หลังจากนั้นก็เลยว่าเอา สั่งศาลาปูเลยแล้วที่ฐานคิดว่าขันจะมาอยู่น้ำมีกัน ซอยเด้อที่สั่ง
อืม
อันนี้จะสั่ง ในองค์ขาวนี่ ซื้อเพิ่นเพิ่นบอกซื้อเหรียญเพิ่นว่านั่งบัวขาว
นางบัวขาว
นางบัวขาว
เอ่อมาเข้าฝันหลานชาย
ครับ
ก็เลยสร้างคู่กันขึ้นมา
อืม
โดยที่ว่า ปัจจุปัจจัยอาตมาก็บ่ถามมีปานใดเนาะเพราะว่า ไปอยู่วัดใดก็สร้างวัดนั้นว่าแต่ว่าพอ
ครับ
อืม
มาวัดที่มาที่พักสงฆ์ปัจจุบันก็เหลือ จากการสร้างศาลาให้ปู่แล้วก็เลยตัดสินใจสร้างมาเนี่ย
ครับ
เพิ่นก็บอกมาเรื่อยๆนั่นล่ะ ที่เรื่องสร้างเสร็จเรียบร้อยก็ บ่ทันได้ว่าบวงสรวง
อืม
อ๋อ
ว่าทางงวดนี้ตูมตามกันมากก็คือจะได้
ครับผม
อืมเพราะว่ายอดเงินตอนนี้ก็ งวดว่าหันก็มีเข้ามาห้าหมื่นหกหมื่น
ครับ
จัดงานก็บ่พอที่จัดได้ดอกเพราะว่า
อืม
อืม
ค่าใช้จ่ายมันสูง
ครับ
อ่าสำหรับญาติโยมเพิ่นอยู่ ต่างแดนญี่ปุ่นฝรั่งเศสอังกฤษ
ครับ
ทั่วประเทศเฮานั่นล่ะ
ครับ
ตั้งแต่ช่องก่อนๆเพิ่นออกอากาศก็พออาตมาก็บ่ค่อยได้ ส่งเลขไปให้เพิ่นออกปานใด เพราะว่าเฮาเป็นพระเนาะ
อืม ครับ
เฮาก็บ่สามารถที่จะไปเฮ็ดหยังก็ได้เต็มที่ อืมแต่ว่าทางนี้ก็ ความปรารถนาดีของอาตมาก็จะให้ช่อง YouTube ทางภาคอีสานเฮาได้แน่
ครับ
ครับ
ครับผม
อ่าพ่อได้บอกอ่า เอฟ ซี ยังบอกญาติโยมจังซี่เพิ่น พอได้ค่าหมากค่าผู้ไป
ครับ
เออ
เอาบ่เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะนะครับ เอ่อเป็นเลข เฮ็ดน้ำมนต์แม่นบ่ครับ
ขันน้ำมนต์เมื่อ
แม่น
ขันน้ำมนต์
คืน
ขันน้ำมนต์เมื่อคืน
เมื่อคืน
อ๋อ
อ๋อ
เป็นคืนวันพระเนาะ
คือวันพระ
แม่นวันพระ
พระใหญ่
นะครับเมื่อคืน
ใหญ่วันวิสาขะ
ต้องต้องไปเบิ่งขันน้ำมนต์ก่อนว่าครับให้พระอาจารย์
เออ
พระ
เราเขียน
ต้องไป
อาจารย์
ตัวเลข
เบิ่งก่อนครับอยู่ไสเนาะขันน้ำมนต์เด้อ
เออ ขันน้ำมนต์อยู่อยู่ต้นม่วง
ต้องเป็นยกมาว่าครับพระอาจารย์
อืม
ยกมากก็ได้
เดี๋ยวผมไปยก
อืม
เออเนี่ย
เออยกในขันขันโบราณนั่นเด้อขันสำริด
ขันโบราณนะครับ
อ๋อน้ำมนต์อยู่ในขันโบราณ
ขันโบราณก็
ครับ
บูชาเพิ่นมาดอกงวดแรกก็เข้าสามตัวเลย
โอ
ก็ถือว่าเพิ่น้ก็อันนั้นอยู่
ครับผม
เพิ่นก็โปรดภายอยู่
ครับ พระอาจารย์เล่าประวัติทั้งนี้ผมฟังหน่อยครับว่า คือองค์ องค์นี้นะครับนี่เป็น
ปู่สวง
ปู่สวงนางปูปู่สวงกับอันนี้เป็นไผครับ
หลวงปู่สวง
โยมพ่ออาตมาเอง
โอ้โยมพ่อ
นี่แหละโยม
อืม
บ่ครับ
พ่อน้อยที่เราเป็นศิษย์หลวงปู่สวง
โอ
ครับผมอ๋
้
อ่า
อ
นั่น
โยมพ่อน้อย
โยมพ่ออาตมาเอง
ครับ
เป็นศิษย์หลวงปู่สวงเหรอครับ
เป็นลูกเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวง
ลูกศิษย์หลวงปู่สวงเก่า
แม่นแล้วเพิ่นก็
ลูกศิษย์เก่าหลวงปู่สวง
ตายไปแล้วละหลายปีแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับ
นี่แหละเพิ่นผู้สืบทอดวิชาอาคมใหม่มาได้ดังหวยด้วยเบอร์มาจากซุมื้อนะครับเล่านั่นล่ะ
อืม
ครับผม
คนสมัยก่อนมักจะมีวีซ่าเนาะ
มี
อืม
ครับ รูปปั้นนี่ พระอาจารย์ปั้นปั้นให้เขาปั้นให้บ่ว่าจังไดครับ
แม่น แม่น
เขารูปเหมือนเลยบ่ครับ
เอารูปเอารูปถ่ายภาพภาพถ่ายของเราเอาไปให้เพิ่นจัก
อ๋อ
คืออยู่ตัวเหรอ
ปั้นขึ้นมา
ครับ
คือกับพระอาจารย์
อืมหน้าตาคือกันเลยเนาะ
อืม
คือกันอีหลีครับ
เบิ่งสังเกตแต่ที่แรกคือว่า
งวดว่าหันเราก็มาเด้
บ่ครับ
แล้วมาเราก็คือสิแม่นซุ่มเราไปบอกเลยแรกๆเราไปบอกได้ว่าเสือเด้อเรียกหกเก้านะ
ครับ
อืม
พออาตมามาเฮ็ดได้ได้ก็เลยว่าอ๋อมันเข้ากันก็เลยเอามันก็
อืม
ก็ถือว่าผ่านไปสามตัว
อ่า
เดี๋ยว
ครับผม
มาแล้ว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 ขัน
ก็ให้พระอาจารย์เปิดทีเดียว
เขาสามตัวนะ
น้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
ครับผม
อืม
สามตัวนะครับงวด
เด็ก
ท่าน
ที่แล้ว
ขันน้ำมนต์มาก
ผู้ชมมาเบิ่งขันน้ำมนต์พร้อมๆกันเนาะนะครับว่า
สี่งวดซ้อนงวดนี้งวดที่สิบห้านะครับผม
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนี่พระอาจารย์เพิ่นได้เลขตัวใดอื้อ
วืดเปิดแล้วครับ
อ๋อ
โอ้
โอ้
คือสัตว์เจี้ยนแท้
โห
งวด
ไม่ คือสัตว์คักสัตว์เนี่ยแต่บัดเทื่อนี้
อาด
เอาสู้
มาแล้วนะครับผม
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบิ่งน้ำ
เลขขันน้ำมนต์นะครับผม
โอ้เลขจังไหนค่อยงามแท้บัด
แน่ขนาด คืองามคักแท้เลขนี่
ทำในคืนวันพระนะครับผมทำในคืนวันพระเมื่อคืนนะครับผม
คือชัดแท้
ไปตรงกับ
อืม
เนาะ
อืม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 เดี๋ยวตัวเดียวกัน
เด็กตัวเดียวเลย
ตรงไหน
ตรงที่อยู่กระดูก
อืม นะครับ
อ๋อ
แล้วแต่ท่านผู้ชมที่
ตัวเดียวกันเลยเนาะ
เอ่อใส่สามตัวเด้อ เออนะครับแปดสองห้า
อืม
ให้พระอาจารย์ละจับให้นำบ่ครับ
หรือห้าสองแปด อ่าเลขที่เห็นอยู่ในนี่นี่พระอาจารย์นี่สิเลี่ยงจังไหนครับ
เดี๋ยวให้พระอาจารย์เล่านิมิตเลี้ยงให้เบิ่ง
เออ
ถ้าเลี่ยงเนี่ย
ให้พระอาจารย์เรานิมิตเรียงบนกระดาษบ่ครับพระอาจารย์
นะครับท่านผู้ชมครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับผม
ถ้าถ้าถ้าเลี่ยงมันจะเป็นจังซี่
ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้คนละไลค์คนละแชร์เลยนะ
ครับ
นี่นี่ครับพระอาจารย์
ครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
โอ้พระอาจารย์จะเอาถูก
อืม
ใครที่กดไลค์กดแชร์
เรียงโอ้ไม่
เออเอาเรียงเรียงในในขันน้ำมนต์ก่อนก็ได้
ถ้าถ้าเลี่ยงเด้อ
โอ้นี่ครับ
อืม
ตัวนี้
สิมาก่อนบ่ครับ
ตัวนี้สิมาก่อนเขาก็ถือว่าเป็นหลักหน่วย
ครับ
อืม
อ่า หลักสิบ
หลักสิบ
อันนี้ก็จะเป็นหลักร้อย
หลักร้อย
อืม
หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเป็นหาสองแปดตัวนี้
อ๋อ พระพระอาจารย์นี่เอาเป็นห้าสองแปด
ห้าสองแปด
ครับ
อืม
ครับผม
นะครับ
สามโตเลย
อืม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 
ห้า สอง
ห้าสองแปด
นะครับเป็น
โอ้สวยงามครับสวยงาม
แล้วหลังจากที่พระอาจารย์เอ่อ
ห้าสองแปด
ได้ตัวเลขนี่พระอาจารย์มีการฝันนิมิตฝันจำเลย
ก็มี
สาธุสาธุครับ
ว่าว่าสุสุฟังเลยครับ
อ่าลางเที่ยก็เฮาก็มีฝันอิหยังแปลกๆดอก
ครับ
คันว่า
อืม
ฝันมันก็มีตามเฮา เอ่อจำฮีตจำคองมานะคันฝันจังซี่เลขมันต้องเข้าจังซี้นะ
ครับ
อื
มันต้องมาจังซี้นะ
ม
ครับ
อ่า
ครับผม
เป็นทำนองนี้ อืม
แสดงว่าพระอาจารย์ฟันดีอยู่
หาปีบ่เคยผ่าน
ฝันดี
อ่า
ฝันดีอยู่
หาปีบ่เคยผ่านนี่คือว่า
ไม่ธรรมดา
สุดเลยเนาะบ่ธรรมดา
มีอาจารย์มีแนวทางแค่เลขสามตัวนี่บ่มีอย่างอื่นอีกบ่ครับ
เพราะว่าแตะกอนน่ะอาตมาให้ปล่อยหวยน่ะเอาแค่ว่าสอง คู่บนสองคู่ล่าง
สองคู่บนสองคู่ล่าง
แม่นเพราะว่าเลขมันคือเฮาใส่อ่าเวลาเฮาไปนั่งสมาธิในภูมิ ในปราสาทใน
อืม
อ่าดงในดอนในถ้ำในเหวสร้าง ในเอาแค่สองตัวบนสองตัวล่าง
ครับ
ครับ
อืม
พอมาน้ำมนต์นี่คือจัดให้เลยแล้วว่ามันต้องเป็นจังซี่
อืม
บัดทีนี้คันคนท่านโยมผู้ลางคนเขาก็ตัดเล่นเอา
ครับ
ครับ
อ่าตัดสองตัวเอาบางคนเขาก็เล่นสามตัว
ครับผม
ครับ
แล้วแต่จังหวะมันสิมาสาม
สามตัวสามตัวมันกินอย่างเนาะพระอาจารย์
แม่นเขาจะเป็นโรคให้เขาตัดเล่นเอา
อืม ครับ
กินไปเรื่อยๆ อืม สะสมไปเรื่อยๆ
ได้ยินพระอาจารย์ว่ามีครูเลข ล่างนั่นบ่ครับสองตัว
เลขล่างนี่ อาตมาบ่ได้ อธิษฐานจิตเอาเพราะว่าเลขเนี่ยแนวทางของเพิ่นน่ะ
อืม
เพิ่นมาให้แบบนี้ก็เลยบ่อยากขอแบบเพิ่นเกินไปนะ
ครับ
ครับ
อืม
เอาแค่นี้ก็ถือว่านั่นแล้ว
ผม
เอาแค่นี้จะไปตัดสองตัวกับหลายหางอยู่ในเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นก็หลายหางคันเฮ็ดปีมันก็สิเป็นหลายหางเนาะ
อืม
ครับ
ครับผม
อ่า
ครับครับเป็น
แต่บางงวดก็เฮ็ดคือกัน
ครับ
แต่งวดนี้เอาเอาแค่นี้จังซี่นะ
อื
อืม
อืมแล้วก็มันสิมีเลขชุดหนึ่งสำรองไว้ให้ก่อนที่อาตมาจะนั่งหวย
ม
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวจะเขียนบอกในกระดาษ
ครับอ่ะ ปากกาเลยครับ
อืม
อ่าไออาจารย์พระอาจารย์เขียนทั้งเลขตัวนี้นำเลย
อ่า
เออแล้วก็เลขอย่างก็สำรองไว้ นะครับ เป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับบ่มีไฟหูว่าเลขที่ออกตัวใด
อืม
นะครับมักกะจังตามเด้อบ่มักกะผ่านบ่ได้ยากเนาะนะครับ
แนวทางแนวทางนะครับ
เอาเอาเลขขันน้ำมนต์ก่อนเนาะ
ครับผม
ครับครับ
ครับผม
ขันน้ำมนต์
เลขขันน้ำมนต์อ่าเขียนแล้วครับผม ห้า
ห้า สอง โอ้เลขแปด
แปด
สวยงาม
ถ้าเลขที่อาตมา ก่อนสิเฮ็ดน้ำมนต์มันได้ตัวนี้
ครับ
อืม
ก่อนสิเฮ็ดขันน้ำมนต์บ่ครับ
แม่น
เป็นเป็นเลขอีกได้มาจากไหนครับ
ครับผม
เลขนี่มันเป็นเลข ล็อก เลขอาตมาล็อกเขาเอง
ล็อกเลขล็อกเอง
เขาล็อก
แม่นเล่นล็อกเอง
ล็อกเอง
แม่น
ครับ เลขล็อก
เก้าเจ็ด หก
อืม
อืม
เลขล็อกเก้าเจ็ดหก
อืม
เก้าเจ็ดหกนะครับผมเป็นเลขล็อกนะครับ
เนี่ยเป็น
แชร์กันรัวๆเลยนะครับผมคนละไลค์
ได้ที่เลขสามตัวเนาะ
ครับ
คนละแชร์นะครับผม เอฟ ซี นะครับ กดแชร์รัวๆกันไปเลยนะครับผม
เลขล็อก
สามตัวสุดท้ายคือเลขล็อก
ครับ
ครับผม สามตัวแรกเป็นเลขขันน้ำมนต์นะครับ
อ่าสองแปดกับเก้าเจ็ดหกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ครับ
สองชุดนะครับมักตัวใดก็จัดตัวนั้นเด้อนะครับ
เดี๋ยวดูตัวเลขก่อนค่อยสรุปเนาะ
ครับ
อาจารย์ถ่ายชุดนี่
เอาเอาเดี๋ยวข้อกระดาษนะครับ
รู้เนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยวว่างอยู่เนาะ
อ่าเนี่ย
อืม
ครับวางเสื้อผ้านี่แหละโอเค เห็นชัด
ก็คือนะครับผมเลขขันน้ำมนต์นะครับผมห้าสองแปดนะครับผมแล้วก็เลขเลขก้อนเท่าน้ำมนต์เนาะ
ครับ ครับเลขก่อนเท่านั้นมันเป็นเลขล็อกครับเลขล็อก
เป็นเลขลับ เลขเป็นเลขล็อก
ล็อกล็อกไว้ล็อกอยู่แล้ว
เลขล็อกไว้อยู่แล้วเก้าเจ็ดหกนะครับผม
ครับคือเลข ครับ
แนวทางงวดนี้นะครับผมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเนาะนะครับ
ครับ
ฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกับพระอาจารย์โชคดี
ครับ
กี่ปีซ้อนนะพี่นะ
หาปีสี่ปีแล้วสี่หาปีแล้ว
สี่
ห้าปีเขาห้าปีนี่
เนาะอาจารย์ เข้าหาปีแล้ว
สี่งวดสิบห้างวด
สิบสี่งวดซ้อนงวดนี้งวดนี้งวดที่สิบห้า
อันนี้มาอยู่นี่ได้สิบสี่งวดบ่เกี่ยวกับมื้อนั้นเด้
ครับผม โอเคก็พนันเนาะ
ครับ
มื้อนั้นมันบ่ต้องไปนับมันดอกมันนับบ่ถูกแล้ว
ครับผม คือสถิติที่มาอยู่ตรงนี้คือ
อืม
เออ
มาอยู่ได้ปี
สิบสี่งวดซ้อน
สิบสี่
กว่าๆบ่ครับอาจารย์ผม
แม่น
อยู่ได้ปีกว่าๆ
อืม
เอ่อคือคือมาอยู่ที่นี่คือเรียกว่าเลขเขาสิบสี่งวดสิบห้างวดงวดว่าหั่น
อ๋อ ครับ ครับ
โอ้สิบห้างวด
ส่วนมากสิแม่นเลขขันน้ำมนต์บ่อาจารย์หรือว่าเลขล็อก
ก็ก็ยังว่าแรกๆก็คือนั่งนั่งอย่างเดียว
นั่งสมาธิ
อืม
แม่นั่งสมาธิไปขอจังญาติโยมบนมานิมนต์ไปนั่งจังซี่นะ
ครับ
ครับผม
ก็บ่ได้บ่พอการเดินทางลำบากก็ต้องใช้ อยู่นี่เลยเฮ็ดอยู่นี่กับขัน
อืม
อืม
น้ำมนต์
ครับ ครับ
อธิษฐานจิตเอา
ครับผม
ครับอาจารย์
เออ
อ่ะ
ถ่ายชุดนี้ยังฝาก เอฟ ซี ญาติโยมเลยครับพระอาจารย์
ได้แล้วมาจาก
อ่าก็
ครับ
ครับ
พูดพูดพูด เราจะหาหน่อย เอฟ ซี เบิ่งมันจะหน่อย
อืม ท้ายสุดสุดท้ายก็ถือว่าญาติโยมทางช่อง YouTube ทางอีสานเฮาเนาะ
ครับ
ครับผม
อีสานบ้านเฮาก็เดี๋ยวมาเป็น มหา โชคหาลาภนะอาตมาเป็นงวดแรกก็ขอให้ เอฟ ซี หรือว่าญาติโยมทางบ้านได้รับโชคกัน อืม
เสียงอีหยังนี่
อย่าง
อืม
ออกแท้ๆแล้วมาถึง
ได้รับโชครับแท้กันเด้อ
แต่ดังปังปังเลย
ครับ
โปงปากโปงปาก
ก็เลยก็
ตัดเลนเอา
ยังว่าสิ
เป็นแนวทางเนาะพระอาจารย์เนาะ
มาเป็นแนวทาง
ครับผม
ครับผม ในการเสี่ยงสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นั่น
ครับ
เนาะเนาะ
ออกหลายเทื่อเลย
แต่
ออกหลายเทื่อแล้วเด้อ
ออกหลายเทื่อแล้ว
นกก็คือดังแห้ง
นี่แหละเพิ่นมาให้โชคแล้วนี่
พญานาคขึ้นมาให้โชคบ่
เพิ่นมาให้โชคเพิ่นมาให้โชค
นะครับก็คือที่ บ่มีอย่างไรกว่านี้เนาะพระอาจารย์เนาะ
อ่าบ่มีหยังกว่านี้
ครับก็
จุดประสงค์ให้เราบอกจุดประสงค์ของเราเราบอกเราสินะ
อ่า
อ่าถ้าว่า หวยงวดนี้มันเข้าเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็คือสิได้มีการจัดงานบวงสรวงพญานาค ตอนนี้ก็
ครับผม
ทางอาตมาก็ได้ไปอัญเชิญน้ำจากคำชะโนดมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ
อืม
เพื่อสิรอสร้างรอรอรอจัดงานอย่างเดียว
ครับ ครับผม
ครับผม
อืม ก็รองวดนี้ล่ะ
อืม
อืม
อืมเพราะว่าตั้งใจเพราะว่าอยากเฮ็ดให้มันแล้ว
ครับผม
ครับ
แล้วเนาะ
ถ้าปล่อยไปก็ คือการสร้างถ้าเฮาได้บวงสรวงเฮ็ดให้ถูกต้องตาม ทำนองของธรรมฮีตของโบราณเนาะ
ครับ
มันสิมีความศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อ่าถ้าญาติโยมเพิ่นเดินทางมาขอพร
อืม
อ่าก็สิมันก็สิเพิ่ม บารมีเพิ่นขึ้นไปอีก
ครับ
แต่ตอนนี้เพิ่นก็แห้งเด้เนี่ย
อืม ครับผม
อืม
อ่าเพิ่นถือว่าเพิ่นให้ บางคนมาสัมผัสกับคนชิงลุกนะ
อืม
อืม
ครับผม ครับท้ายสุดก็คือสิเข้าใจเนาะว่า งวดแรกที่พวกผมหลายๆช่องมาถ่ายทำ
อ่า
ครับผม
นะครับถ้าเลขงวดนี้มันเข้าพระอาจารย์ก็มีวัตวัตถุประสงค์นะครับ ว่าสิจัดงานบวงสรวง
อ่า
ปู่พญานาคองค์ดำกับ แม่
แม่ขาว
แม่ขาว
ขาว
ครับผม
นะครับก็ขอให้เลขของพระอาจารย์นะครับ
ครับ
สมหวังขอให้เข้าขอให้มาเพื่อพระอาจารย์สิได้ตามอาเหตุตามวัตถุประสงค์นะครับ ผมเนาะนะครับ
อ่า
ครับผม
ท้ายสุดก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ พระอาจารย์นะครับ ที่ได้แบ่งปันตัวเลขแนวทางมาให้เอฟ
ครับผม
ซี ท่านผู้ชมเนาะนะครับ หลายๆช่องนะครับ ก็กราบนมัสการครับผม
อ่า
ครับ
ครับผมการ
เจริญพร
นมัสการ
นมัสการครับ
เจริญพร
ครับผม
ผมนมัสการครับ
เจริญพร
นะครับได้ตัวเลขแล้วเป็นแนวทางฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมกับพระอาจารย์โชคดีนะครับผมยังไงขอให้ เอฟ ซี ของเรามีโชคนะครับผมเหมือนชื่อของอาจารย์ของพระอาจารย์นะครับผม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชมครับผมสิบสี่งวดซ้อนถือว่าไม่โอ้ยสิบห้างวดซ้อนแล้วนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดานะครับตั้งแต่ที่พระอาจารย์มาอยู่สถานที่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็รวมแล้วทั้งหมดห้าปี นะครับผมที่เราไม่ได้นับคือห้าปีแล้วถูกมาตลอดนะครับท่านผู้ชมครับผม อย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลาหลวงปู่สวงด้วยกันรูปหุ่นปั้นคือรูปของโยมพ่อของพระอาจารย์โชคดีนะครับผม บารมีของหลวงปู่สวงทางศรีสะเกษนะครับผมยังไงก็ขอดลบันดาลให้ เอฟ ซี บ่าวศักดิ์คักเอาโลด Channel นะครับผมที่ชมทางช่องแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ขอให้มีโชคมีลาภนะครับผมงวดนี้เฮงๆปังๆว่าที่เศรษฐีคนใหม่อย่าลืมนะครับผมเลขของพระอาจารย์ นะครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักโร Channel ทางช่อง YouTube แล้วก็ ทางช่องแฟนเพจที่รับชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมอ่ะลากันแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ